ปลาไปนอนหมดแล้ว เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาไร่ลุงเปียอย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องรอลุงเปียมาไล่ก่อนนะคะ เพื่อมาเปิดประตูให้เรา วัน
เข้าไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้เราก็จะมาเก็บหน่อไม้ตำส้มตำแล้วก็ไปพายเรือ
พายเรือ เรือมีไหมลูก
ก็เรือมีค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่าเจ๊
อ่าฮะ
ก็จะต้องพายเรือกันค่ะทุกคน
จ้ะ แล้วในถุงอะไรอ่ะ มะนาวเก็บเป็นบางส่วน เก็บตรงไหนมา จ้ะ อันนี้จะไปเก็บต่อใช่ไหม อ่า แล้วใครพาไปเก็บลูก
ลุงเปีย
ลุงเปีย วันนี้มา ไล่ลุงเปียเหมือนเดิมนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดของเรา ที่นี่ก็ส่วนผสมเนาะ จะไม่เป็นที่นะครับ <laughs> บอกให้เป็นที่ <laughs> อันนี้มาเจอต้นมะนาวแล้วมัน ฮะมะนาว
ต้นนะลูกไม่มีซะแล้ว
<laughs> ตอนนี้เหลือแต่ต้นนะ
แม่ขโมยไปหมดแล้ว
เออแม่ขโมยหมดเลยแม่ใครวะ
อ่ะ
เมื่อกี้ไปเก็บมาแล้วนู้นอยู่ท้ายสวน อันนี้อยู่ต้นสวน
เอาไปหนึ่งลูก
ได้หนึ่งลูกอ่ะ เยี่ยมเลยลูก
นี่ก็
เนี่ยไงบอกลุงเปียที่นั่นนะลุงเปียไม่เห็นลูกนะ ไหนชี้ดิ
เก็บเลยเก็บเลย
ดึงมาเลยลูก เออนั่นแหละลูก ดึงมาดิ
เอา
ลูกอ่ะ ลูกมะนาวนะ
ลูกเล็กอันนี้ลูกเล็ก
ลูกเล็ก เล็กแล้วมันเปรี้ยวเหมือนกันไหมลูก
ก็เปรี้ยวง่ายๆแหละ
อ๋อ
ต่อไปเราก็จะมาตำส้มตำกันเลย
นะครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับ วันนี้ เตรียมเครื่องส้มตำจะตำส้มตำให้กินกันนะฮะ กระเทียมใส่ลงไป
แบบกินได้
นะครับพริก ที่ตลาดแต่มาตำในสวนใส่ลงไป
พอพอพอ
ปลาร้านะครับ
เดี๋ยวนะ
ปลาร้า1 ทัพพี นะฮะ
เนี่ยมะเขือเขือเทศเอาเลยเปล่า
อร่อย
มะเขือเทศใส่ไปเลยมะเขือตำลงไปเลย
ของดีครับใส่เยอะอร่อยเยอะ
อ๋อ โห
ใส่น้อยอร่อยน้อย
เออไข่มากอร่อยมาก
นะฮะ
ตามน้ำ
โหร้าน
ไม่เหลือแล้วจ้า
น้ำตาล จะบอกว่าน้ำตาลปี๊บไม่ได้นะครับน้ำตาลโหล
ไม่ เอาเปล่า เป็นผัดไทยดีกว่า ง่ายดี
เดี๋ยวจะวางช้อนไม่ลงบอกไว้เลย
อืม
เจอส้มตำสูตรพิเศษเข้าไป
มะเขือ
เออ อร่อยหมูยอว่ะ
มะนาวไม่มีใครหั่นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ขอแล้วเป็น อันนี้ก็ได้เนี่ย
จะเปรี้ยวหน่อย
อร่อยก็อร่อย เป็นหนัง
ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆมะเขือ
หนูขอกินอันนี้หน่อยกินผัดไทย
พอไหมประเทศอะเอาอีกไหม
อืม
เม็ดมะนาว
ใส่ลงไป มาเส้นมา
เป็น
อุ้ย เอาจานอะไรใส่กันเนี่ย
นี่ไงกระมังด้วยก็นี่แหละจานนี้ก็ได้นะ
ช้อนหายแก
ช้อนหนู
อะไรก็ไม่รู้
เอานี่ก่อน
ฝนถล่มแน่วันนี้มึง
โอ้
ทำท่าร้องแล้วแหละไม่ตกอ่ะ
รอดไหมเนี่ย
มาทีไรฝนตกทุกที
รอดฝนไหม มาทีไรฝนตกทุกทีอ่ะ
มันต้องไปแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จานร้องอีเบน
ว่า
ส้มตำ ไล่วังทอง
อืมอร่อยจริง
อะไร
บอกแล้ว
อร่อยจริง
รสไง
จริงหรือไม่จริง
ๆอร่อย
อะไร
ผมชิมบอกอร่อยจริง
น่าจะเป็นอันนี้แหละน้ำจิ้ม
พูดเหมือนไม่จริงเลย
อร่อยจริง อร่อยจริงๆอ่ะ
เอาช้อน
อร่อยจริง
อร่อยจริง
ส้มตำ
เอาละ นี่ก็บรรยากาศนะฮะ ริมสระน้ำ ริมสระน้ำธรรมชาติ
ธรรมชาติบ้าน
ไหนข้าวเหนียวบูดวะ
บ้านนะครับ
ๆฮะ
มาฮะ
ฮะ
จริงปะเนี่ย
อีนั้น อีนั้นตั้งแต่เมื่อเช้า
นั่นเลย
อันนี้ส้มตำเด็กน้อยนะฮะพริกเม็ดเดียว
บูดเหรอ
ใช่ป่ะ
อันนี้
จริงดิ
ส้มตำมะละกอหน่อไม้ที่ไร่นี่เองนะฮะ
เอาน้ำซุปหน่อย
มันไม่ใช่นะแต่ว่ามัน
อันนั้นป ลาตอนเช้านะครับ
เละอะ
น่าจะเป็นข้าวเหนียว
ไม่รู้
เราไปทำขายได้นะเนี่ยฝีมือเงี้ย
นี่ เป็นไงล่ะ
เอาเพื่อนๆ
อร่อยไหม
โอ้ยเผ็ด แซ่บ
อร่อย
อร่อยอร่อย
ไม่ค่อยได้กิน ลอยๆอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เตี๋ยวแบบ
อืม
มืดเลยวะ
ส้มตำหนูอร่อยไหมคะ
ใหญ่
อร่อยใครตำให้ลูก
ฮ่า
<laughs>
เขาทำอร่อยนะ
เสียงมาแล้ว อร่อย
ภารกิจที่2
ไปค่ะ
ไปทำอะไรครับลูก
อะไรนะพายเรือ
เย้ไปพายเรือนะครับวันนี้จะพาน้องไอซ์ไปพายเรือ ไอซ์ไปหาเรือนะครับ เรือเราอยู่นู่นอุ้ยบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศครึ้มมากเลยครับ ครึ้ม น้องไอซ์ไม่รู้ว่าจะพายได้ไหม แล้วน้องไอซ์จะไปพายเรือนี่น้องไอซ์ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่าเป็นค่ะแต่ถ้าลึกก็ไม่ไหว
ว่ายเป็น ว่ายนี่ว่ายท่าไหนบ้างลูก
เพื่อกบ แบบนี้แหละ
<laughs> นี่นะครับเรือของเรา <laughs> เรือของเรายังไม่ได้ลงน้ำเลยน้ำเต็มเรือเลยนะก่อนที่เราจะไปพายเรือเราต้องมีภารกิจเอาน้ำออกจากเรือก่อน นะ
ตอนนี้นะคะครึ้มมากเลยค่ะ
วันนี้ครึ้มนะ แต่น้องไอซ์อยากพายอ่ะจัดไป ไปหาที่รองน้ำ เสร็จเรียบร้อยครับเอาน้ำออกเรียบร้อยลงพายกัน ด้วยอุปสรรคการพายเรือนะครับวันนี้
ต้องยกเลิกไปค่ะ
ไม่รู้ วันนี้จะได้พายไหมนะฮะดูจากเรดาร์แล้ว ฝนครึ้มครับฝนครึ้มมานะ
ตกค่ะ
น้องไอซ์อยากพายเรือ เออเอาอย่างไงดีแล้วลุย ตกเป็นตกตกแล้วเราก็ขึ้นโอเคไหม โอเค ครับวันนี้น้องไอซ์จะฟาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จะได้พายเรือไหม
กว่า1 ชั่วโมงนะคะ
ดูเรดาร์แล้วตกอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง สงสัยอดพายเรือ <laughs> นะฮะวันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้พายไหมชุ่มฉ่ำครับในไร่
ศาสตร์นะคะทุกคนตอนนี้
ชาติมากๆเลย อยู่ห่างตัวอำเภอวังทองก็อยู่ประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับ
เขาเช็คมาล้างตัว
เข้ามาในทุ่ง
มันไม่ต้องหัว
ของไร่ที่วังทองนะ ก็ฝนตก ภารกิจหยุดหมดนะฮะ ถ้าไม่หยุดก็เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมา
ใช่ค่ะแต่ถ้าหยุดก็
พิชิต พายเรือเรืออยู่ไหนลูกเรือ
เลยโน่นเลย
นู่นนู่นนะฮะ
สีแดงๆนั่นค่ะ
เรือ เรืออยู่นี่
แต่ตอนนี้ฝนสาดแล้วค่ะ
ตอนนี้ฝนตก
เราก็เริ่ม
จริงๆแล้ววันนี้เราจะ ตกปลาด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตกปลา เราจะตำส้มตำก่อนแล้วก็จะไปพายเรือ
แล้วก็ตกปลา
เราก็จะไปตกปลาแต่สุดท้าย
จำเปลวนะคะเนี่ย
ฝนตก <laughs> ฝนตกครับฝนตก นะ
เรารอไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
จ้า ไอมีของเล่นใหม่
ใช่
เราจะไปจับปลาตัวน้อยนะครับอันนี้คืออะไรอะลูก
อันนี้คือที่จับปลาซิวนะคะเป็นปลาซิว
ปลาซิวจับปลาซิวอะไรมีอะไรเป็นเหยื่อมั่งคะ
ก็มีข้าวเหนียวแล้วก็อะไรนะ
หมูยอ
หมูยอแล้วก็ข้าวโพดค่ะ
อ๋อเราจะเอาไปไหนลูกโยนบนบกหรือโยนในน้ำ
ในน้ำสิคะ
<laughs> อ่ะไปอ่ะโยนไปเลยเรานี่นะปลาซิวเราเยอะมาก
ไอโยน อ่ะโยนไปเลยนะคะ
นะโยนไปเลยจุ้มเอา
โอ้ย มันโยนไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว
ซื้อ มันต้องให้น้ำเต็มก่อนนะลูก
น้ำ
นี่ปล่อยเอ็นเลยลูก
มันจะ
แล้วก็สัก 10 นาทีเรามาดูกัน จากเมื่อสักครู่ฝนตกนะครับก็ ฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้กำลังจะไป ตกปลา บ่อท้ายสวนนะครับ
บ่อที่สองค่ะ
พนักงานเก็บหน่อไม้ เอาเจ้าของห่วง
เดี๋ยว
ตกปลาหลัง
ไม่โดน
แล้วที่ดักปลาซิวไปไหนลูก
ไปอยู่นู่นแล้ว
เอ้ย
ที่ดักกุ้ง
อ๋อมีที่ดักกุ้งไงนั่นแหละดักกุ้งดักปลาซิว นั่นนะ
มาได้
มีครบนะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือน
ปลาไปนอนหมดแล้ว
ปลาง่วงนอนแล้ว
เรือมาซิลเยอะเลย
เฮ้ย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  <laughs> ยกมายกมายก ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมาก่อนลูก
ได้แล้ว
น้องไอ้ปลาอะไรลูก
ตอนนี้ได้ปลาเลยนะ
ปลา
ปลาอะไรลูก
บึก
ถามลุงนี่ปลาอะไร
ปลาบึก
ปลาอะไร
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกปลาบึกกินอะไรลูกปลาบึกชอบกินอะไรเมื่อกี้ปลาบึกกินอะไร
กินหมูยอจ้ะ
กินหมูยอ
ได้ตัวหนึ่งแต่ตัวเล็กนะคะ
อันนี้ตัวเล็กเกินนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ เอาตัวใหญ่นะครับ ผลงานวันนี้ลูก วันนี้เรา
ก็ ผลงานวันนี้นะคะก็มี
มีอะไรบ้างลูก วันนี้ทำส้มตำกิน
ส้มตำ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะแล้วก็ได้
อร่อยแล้วเราตกปลาเราได้ปลาไหม
ปลาตัวหนึ่งค่ะ
ได้ปลาหนึ่งตัว ซึ่งมันตัว
ตัวเล็กก็ติดเดียวแล้วก็เลย
ปล่อยไปสู่ธรรมชาติเพื่อให้มันเจริญเติบโตใหม่เนาะ
ปล่อยค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้พายเรือนะคะเพราะว่า
วันนี้ ใช่
แต่ว่าฝนตกที่จริงก็พายได้แหละแต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วค่ะ
ก็เลยงด
งด
กิจกรรมการพายเรือ
ใช่
ใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวส่วนหน่อไม้ก็ยังเก็บเหมือนเดิม
ก็นี่ค่ะยังตกปลาอยู่เลย
แต่เราไม่ได้ถ่ายทำเนาะ
ค่ะ
ให้แม่กับป้าเป็นคนไป่
ใช
เก็บหน่อไม้ หน่อไม้เอาไปฝากใครนะ เห็นว่าจะไปฝากลุงโอด้วยนะ
ลุงโอ
ลุงโอ อย่าลืมดูคลิปหนูนะ
อย่าลืมดูคลิปหนูนะบ๊ายบายแบบนี้แหละ
เราเก็บหน่อไม้ไปฝากด้วยนะฮะ
ใช่
สุดท้ายนี้เรา
ก็ขอ
มา ผ่อนคลายนะที่ไร่ของลุง
เปีย
นะฮะมาผ่อนคลายไม่ได้
EP 2 นะคะ
ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะ นะฮะสุดท้ายนี้ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อเป็นกำลังใจนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ